ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับผมเป็นช่องตี้ติ๊กรถมือสองวันนี้นะมีรถนะครับเป็นรถ นิยมมากๆนะครับ ใช้ดีดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับสภาพสวยกิ๊บมาให้ลูกค้าได้ชมนะครับเดี๋ยวลองชมรอบคันก่อนแล้วสรุปในท้ายคลิปนะครับ
ครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับเป็นเจ้านะครับ Yaris นะครับ หนึ่งจุดห้า จี นะครับรุ่นท็อปปี สองพันหก นะรถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับแดงสมชื่อเลยครับสภาพสวยกิฟนะรอบคันผมสีตีให้สีเต็มร้อยนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับสีแดงไม่เคยทำสีนะผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับไม่เคยติดแก๊สรถวิ่งอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลผมบอกเลยว่าคันนี้นะ สภาพหนึ่งในพันหนึ่งในร้อยเลยนะครับถือว่าสวยมากๆนะชุดแต่งครบนะครับจากป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะเลขสวยเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะตัวนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ รถไม่ช้ำเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพนางฟ้ามากๆนะ รถสวยจริงครับ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผมตัวนี้นะ นะครับให้ดูหน้านะลิ้นชงลิ้นหน้าสวยกิ๊บเลยสีไม่มีตำหนิเลยนะครับเงาฉ่ำทั้งคันสวยมากๆสภาพกิ๊บเลยนะครับคันนี้ น่ารักมากๆมือเดียวป้ายแดงนะครับต้องย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยจริงๆครับ นี่นะครับด้านซ้ายนะผมบอกเลยสภาพเลี่ยมมากนะครับ ใหม่มากๆนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผมบอกเลยว่าสีนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับสภาพสวยมากๆเดี๋ยวให้ลูกค้าได้ลองชมแผนช้าๆไปเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ใหม่มากๆนะครับผมบอกเลยว่ากล้าการันตีเลยนะว่าคันนี้ สวยนะครับ กิ๊บเลยนะครับเนี่ยครับ ใหม่จริงๆครับด้านซ้ายนะครับหลังคานะครับเนี่ยครับ ใสมากนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับกล้าการันตีเลยว่าสีนี่ชุดแต่งสกงสเกิร์ตสวยกิ๊บ นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับด้านหน้านะ สภาพสวยกิ๊บนะผมต้องบอกเลยนะว่าเครื่องนี่ เลี่ยมเลี่ยมเลยนะครับใหม่มากๆนะครับน็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดแก้มไม่เคยถอดเบ้าโช้คเดิมนะครับไม่มีชนย้ำนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับคันนี้ เนี่ยครับสวยๆใสๆเลยนะครับ ฝานะครับเดิมนะครับแผ่นเพจสติกเกอร์อยู่ครบนะครับอยู่ครบ Toyota อยู่ครบนะครับ เนี่ยครับ เครื่องแห้งๆไม่เคยแก๊สน้ำไม่ดันควันไม่ไหลสภาพกิ๊บ สภาพผมบอกเลยนางฟ้ามากๆคันนี้นะครับย้ำนะที่ใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่ผมบอกเลยหาไม่ได้แน่นอนสภาพนี้นะครับ กล้าการันตีเลยว่าสวยจริงๆครับคันนี้ นี่นะครับด้านท้ายนะครับเปิดให้ดูเลยนะครับ เดิมๆสวยๆกิ๊บๆนะครับแทบจะนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับเนี่ยครับสวยๆมากๆนะครับ ทุกอย่างท้ายเดิมสวยกิ๊บเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับท้ายเดิมทุกอย่างเนี่ยนะครับแผ่นตัวนี้นะครับจากป้ายแดงยังอยู่ครบนะเขาเรียกว่าชั้นวางนะเฉพาะของเขานะครับมีถาดรองอยู่ครบนะครับแผ่นอยู่ครบหมดนะครับยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยมากๆเนี่ยครับ เดิมนะครับ สวยกิ๊บสะอาดมากๆนะตัวนี้นะครับ ภายในใหม่อุปกรณ์อยู่ครบหมดนะครับแม่แรงนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยค่อนข้างจะสวยจริงๆครับคันนี้ นะครับ นี่นะครับให้ชมภายในนะครับ แผงข้างประตูเบาะหนังเดิมๆนะครับ เบาะนะครับเดิมทุกอย่างนะครับสวยเลยเบาะเดิมจากป้ายแดงนะครับเบาะหนังนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับตัวนี้มีแอร์แบ็กนะครับสองลูกพวงมาลัยกับคนนั่งฝั่งนู้นนะครับ ต้องบอกเลยว่า คอนโซลนี่ใหม่มากๆนะครับ ต้องย้ำเลยนะครับใหม่สะอาดเลยนะครับภายในนะครับทุกอย่างสวยกิ๊บเลี่ยมหมดเลยนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงดูแลดีมากๆนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับต้องย้ำนะครับว่าสภาพนี้ผมหาไม่ได้แน่นอนนะครับกับรถสวยๆแบบนี้นะ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับอุปกรณ์อยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านท้ายนะครับ เนี่ยครับ ด้านท้ายคนนั่งนะครับสวยเลี่ยมเลยเบาะหนัง นะครับเนี่ยครับ ให้ชมนะครับ ภายในใหม่เลยนะครับ ทุกอย่าง นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ เนี่ยครับใหม่มากๆ เพดานนะครับ ใสกิ๊บนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาลองภายในนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับภายในสภาพสวยมากๆนะครับรถวิ่งอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน โลนะครับสภาพค่อนข้างใหม่เลยเกียร์ถอยนะครับเนี่ยครับ ถอยได้เลยนะครับ ไม่มีการรอรอบรอร้อนเดินหน้าเดินได้เลยนะครับทุกอย่างสวยมากรถคันนี้นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับเนี่ยครับ ตัวท็อปนะต้องย้ำว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ทุกอย่างสวยมากๆนะครับ กระจกนะครับเนี่ยครับ ขึ้นลงนะครับ สี่บาน เนี่ยครับ ทุกอย่างพร้อมใช้หมดนะครับ เบาะนะครับใหม่นะครับระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับรถคันนี้เป็นแอร์แบ็กสองลูกนะครับพวงมาลัยหนึ่งลูกคนนั่งข้างหนึ่งลูกนะผมบอกเลยว่า ใครที่หาอยู่ครับไม่ต้องลังเลคันนี้นะครับรีบซื้อได้เลยนะครับผมกล้าการันตีว่าสวยจริงโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปลองขับดูนะครับโอเคครับ โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมพานะครับออกมาลองขับนะครับรถนะครับ ขับดีมากๆนะครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับเครื่องเกียร์นะครับดีเลยนะครับอัตราเร่งดีนะครับรถคันนี้นะครับได้รถสวยมากๆนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงวิ่งน้อยนะแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเองนะครับบอกเลยว่าสภาพนี่ผมบอกเลยกิ๊บมากคันนี้ มีเข้ามานะครับผมบอกเลยตั้งแต่มี Yaris เข้ามาคันนี้นะครับผมบอกเลยการันตีเลยว่าสวยจริงนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมลองขับรถให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ test ยาวๆไปก่อนเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวอัตราเร่งนะครับเนี่ยครับ แต่นิดเดียวนะครับรถไปได้เลยนะครับรถวิ่งดีมากนะครับคันนี้โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปอีกทีท้ายคลิปให้ฟังนะครับ
โอเคครับก็ตัวนี้นะผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับตัวนี้เป็นเจ้า Yaris นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยติดแก๊สรถคันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าโลนะครับสภาพเรียบเลยนะครับเป็นปี สองพันหก นะครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้ตัวท็อปตัว G นะครับ สภาพสีนี่สีเดิมจากโรงงานครับแดงฉ่ำเงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยภายในเบาะหนังเดิมๆสวยกิ๊บเครื่องเกียร์จบทุกอย่างสภาพสวยภาษีหกเก้านะครับเอกสารบุคคลเล่มนะครับเป็นบุคคลไม่ใช่เรื่องประมูลนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์เช็คตลอดนะครับบอกเลยว่าสภาพ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้นะผมเปิดราคาไว้แค่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทหนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับกับราคานี้ผมบอกเลยคุ้มแน่นอนนี่ผมบอกเลยนะครับว่า หาไม่ได้แน่นอนผมกล้าการันตีเลยว่าสภาพนางฟ้าเรียบๆอย่างนี้นะผมบอกเลยน้องๆป้ายแดงได้เลยคันนี้นะครับปีสองพันหกจริงครับแต่สภาพที่ผมบอกกล้าการันตีเลยว่า ไม่เป็นรองป้ายแดงแล้วแล้วกันนะครับคันนี้แสดงสวยมากๆอยากให้ลูกค้าได้มาลองชมตัวจริงนะครับโอเคงั้นฝากคันนี้ด้วยนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทดูรถได้ที่สมุทรปราการหรือจะให้ผมจัดส่งทั่วประเทศก็ได้ครับผมบอกเลยว่าลูกค้าต่างจังหวัดซื้อไปนะครับจัดส่งนะครับถ้ารถไม่ตรงปกผมแถมเงินให้นะครับ ไม่ต้องกลัวผมกล้าการันตีให้เลยว่ารถสวยจริงยังไงฝากกันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ